วัยรุ่น ออนิว หนึ่งจุดเก้า โฉมเก่านะ X Series คันนี้นะครับผมนี่ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย ตลอดสัญญาครับผมเงินสด สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับมาเดี๋ยวมาดูเลยคันนี้สีแดงสวยๆครับห้องเครื่องเดิมๆนะครับ remap ใส่ท่อมานะฮะนี่ดูแผ่นเพจอยู่สวยไหมสวยไหมเออนะครับนี่แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยยาอุดเรียบร้อยโอ้โห โฉมหน้าก็รออยู่แล้ว X Series ครับล้อเวล หนึ่งชุดนะครับผมท่อซิ่งหนึ่งใบนะครับมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะฮะภายในก่อนนี่สวยครับ X Series เบาะสีแดงลำโพงมาหนึ่งชุดครับ นะ เจ็ดหมื่นหกพัน นะเลขไมล์ครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเครื่องเล่นเชื่อมบลูทูธได้หกเกียร์นะฮะเอาฟังเสียงท่อสักนิดนึง นี่นี่นี่คนแรงคนแรงดู อ้าวนี่นี่เอาแค่นี้พอนะฮะเบิ้ลนี่แบบพูดเลยแหละจวดเลยนะฮะใครสนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อหาจ่าเข้มได้เลยครับผมนะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับโทรหรือ add ไลน์ก็ได้ต่างจังหวัดไม่ต้องมาครับบริการทำสัญญาที่ส่งไปถึงบ้านเดี๋ยวจ่าเข้มจัดให้รับแน่นอนแก้ว